เรื่องแรกก็คือ การที่ พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ นัด ชุมนุมที่สนามม้านางเลิ้ง เราเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี ไม่ว่าใครกลุ่มไหนที่จะลุกขึ้นมาเพื่อท้วงติงคัดค้านรัฐบาลดีทั้งนั้นใช่ไหมครับ อาจารย์ปานเทพได้บอกไปแล้วว่า พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ให้กำลังใจขอให้ประสบผลสำเร็จในการชุมนุม แต่ที่เรายังไม่พร้อมที่จะไปชุมนุมที่นางเลิ้งวันนี้ก็เนื่องจากสาเหตุที่อาจารย์ปานเทพบอกไว้แล้วใช่ไหมครับ และพี่น้องลองคิดดู สมมติว่าพวกผมเนี่ยใจดำเหลือเกินนัดคนนครเอาไว้แล้วแล้วก็ยกเลิกไปเนี่ยมันจะเหมาะไหม นอกจากไม่เหมาะ ถ้าไปชุมนุมที่สนามม้านางเลิ้ง พวกผมก็จะต้องไปกันใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พิภพไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สมเกียรติไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พันเทพหรือผมก็ตาม พอไปถึงนู่นขึ้นเวทีคนก็เฮโลมาหาเราหมดใช่เปล่า เพราะเขายังไม่รู้ว่าเสอ้ายนี่คือใคร ตกลงเราไปชิงแกนนำใช่ไหม มันน่าเกลียดใช่หรือเปล่า ทำอย่างนั้นได้ยังไง เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง คนเขาจะรู้จักพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เท่ากับพลตรีจำลองศรีเมืองเหรอ เสอ้ายมันเป็นนักเรียนในร้อยจปรรุ่นหลังผมห้ารุ่น ผมไม่ได้รู้สึกผมไม่ได้รู้จักสนิทสนมแต่ผมก็สนับสนุนแต่ต่อมาเสียทางการเมืองนิดหน่อยใช่หรือเปล่า ก็บอกแล้วว่าจะพาพรรคพวกไปชุมนุมเพื่อไปท้วงติงคัดค้าน หรือขับไล่รัฐบาลอะไรนะฮะ เสร็จแล้วเฉลิมมันเป็นรองหัวหน้ารัฐบาลใช่ไหม มันนัดกินเหล้ากินข้าว ดันไปรับนัดมันได้ยังไง จะไปคัดค้านรัฐบาล ไอ้รองหัวหน้ารัฐบาลนัดกินเหล้ากินข้าวดันไปรับมันได้ จะมาปฏิเสธไงคนส่วนหนึ่งเขาก็ไม่เชื่อ อย่างนี้เขาเรียกว่าเสียทางการเมืองนิดหน่อย ก็ร้อยวันพันปีทำไมเฉลิมถึงไม่นัดล่ะ หรือไม่ก็บอกมันว่าหลังการชุมนุมแล้วค่อยเจอกัน นี่แหละครับ ฝึกหัดขับก็อย่างนี้แหละ <laughs> ต้องให้อภัยเขา พี่น้องครับ อาจารย์ปานเทพพูดมาอยู่คำหนึ่งว่าม้วนเดียวจบถามหน่อยคำนี้ใครเอามาพูด คนชื่อจำลองใช่หรือเปล่า คนชื่อจำลองกลายเป็นจำเลย เพราะถูกต่อว่าเดือนนึงก็หมดไปแล้วสองเดือนก็หมดไปแล้วไหนว่าม้วนเดียวจบไง ครั้งสุดท้ายเล่นเอาร้อยห้าสิบแปดวันผมก็บอกว่าม้วนมันยาวไปหน่อย <laughs> ต่อไปเอาม้วนสั้นๆก็แล้วกันนะครับ ผมก็ขึ้นมาเสริมเติมอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ยังไงก็ตามเราต้องให้กำลังใจอย่างเต็มที่วันนี้ ชาวกองทัพธรรมหรือสันติอโศกไปกันแน่นเลยครับที่นู่นแต่ประธานมูลนิธิกองทัพธรรมมาอยู่ที่นี่ครับขอบคุณครับ